ดิบดิบดินดิน คือศิลปินบ้านนา
คุณศาสตร์คะ
คุณมุก คุณมาได้ยังไงครับ
รัฐแค่ชวนยายมุกมาเที่ยวด้วยกันเฉยๆอะค่ะ ไม่นึกว่าจะมาเจอคุณศาสตร์ที่นี่
คุณมาที่นี่ทีไรเนี่ย คุณก็มาอยู่มุมโปรดของคุณทุกทีเลยนะคะ ผมยังจำได้เลยอะสมัยก่อน เราก็มาที่นี่ด้วยกันบ่อยๆ
เพลง ขอตัวก่อนนะคะคุณศาสตร์
ตามหาตัวตั้งนาน
อืมไอ้วิธีการจีบผู้หญิงบอกให้นะว่าสำหรับน้อยเนี่ยหมูมากเลยนะเพราะมันมีการจีบผู้หญิงตั้งล้านแปดวิธีโดยเฉพาะคุณเพลงจะบอกให้นะเขาเป็นคนชอบเสียงเพลงเพราะฉะนั้นแหละต้องจีบด้วยเสียงเพลงด้วยการร้องเพลงจีบ
ร้องเพลงจีบเหรอ
โถเจ้าปราดเอ้ยให้เจ้าบุญน้อยสอนจีบหญิงเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับ ต้องร้องเพลงจีบเขา
อ้าว
อ้าว น้องเบลพอดีเลยเดี๋ยวสาธิตดูนะว่าการจีบหญิงร้องเพลงเป็นยังไงจัดไปดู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  น้องเบลจ้า อุ้ยน่ารักจังเลยที่สวยจริงๆเลยเนี่ยใบหน้างามๆไม่น่าใจดำเลยแก้วตาใบหน้าสวยล้ำค่าแต่ใจกับหน้าต่างกันไกล ใจดำดำดำหล่อผมช้ำคุณชื่นหัวใจไม่ยอมรักแล้วยังหลอกใช้รักคุณเท่าไรไม่เคยปราณี ใช่ไหมจ๊ะ
ไอ้บุญน้อย
อะอย่างอ่ะ
ไอ้บุญน้อยร้องเพลงด่าน้องเบลเหรอ
โอ๊ย อย่าง
ไอ้บุญน้อยบอกไอ้บุญน้อย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหผิดเพลงผิดเพลงจะผิดเพลงขอโทษทีไม่ตั้งใจอ่ะ
ไม่ต้องเลย หนา
ตั้งใจจริงอ่ะ
เฮ้ย ไอ้บุญน้อยเอ้ย
โอ้โหร้องจริงๆไร
ฉันจะเชื่อแกดีไหมเนี่ย
ดูเพลง
ไม่ตั้งใจ
อ้าว
โอ๊ย
คุณปู่หลอกเพลง ไหนคุณปู่บอกว่าคุณสารร้องไห้คะคุณสารไม่เห็นเป็นไรสักหน่อย
ฉันก็แค่อยากจะให้หนูกับเจ้าศาสตร์อยู่ด้วยกันสองต่อสองบ้างแล้วเป็นไงบ้างล่ะจ๊ะหวานบ้างอะไรบ้างไหม
ขมปีนะสิไม่ว่า
อะไรนะ เจ้าศาสตร์ไม่หวานกับหนูเลยเหรอ
หวานกับคนอื่นมากกว่า
คนอื่นใครอ่ะ วาย เออแล้วหนู เอ้า นางร้ายสองตัวนี่มาได้ยังไงล่ะเนี่ยฮะแล้วโจสายกับหนูเพลงจะสวีทกันได้ยังไง เฮ้ย
ผมขอตัวไปร่วมกิจกรรมกับนักศึกษาก่อน คงกลับมาดึกๆ
คิดอะไรอยู่ละมุก
คอยดูนะ คืนนี้ ฉันจะทำให้คุณศาสตร์อะ ลืมนางเด็กนั่นให้ได้
ในนามของมหาวิทยาลัยและชมรมศิลป์อีสาน ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่พวกเราทุกคนได้มีโอกาสที่ร่วมสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับโรงเรียนแห่งนี้
และได้ร่วมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมชาวอีสานให้ทุกท่านได้ร่วมชื่นชม และหวังว่าการแสดงของชาวศิลป์อีสานทุกคนจะไม่ทำให้ทุกท่านต้องผิดหวังนะคะ ถ้าพร้อมสนุกไปกับพวกเราแล้วขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
รักกันยังไม่ทันถึงปี แล้วพี่ก็ลืมไปเลย คำสัญญาที่เคยเอื้อนเอ่ยว่าจะมาขอ คอยคอยคอยน้องใจลอยรอแล้วก็ รอ จนข้าวรวงชูช่อ จนน้ำลงแห้งบ่อพอรูปหล่อยังบอกให้คอย คอยพี่กลับมาเคียงน้องจึงได้เอียงแก้มคอยใครเขากักตัวไว้ รู้ไหมน้องเอียงแก้มคอย สิ้นปีถ้าไม่มีพี่มา น้องถ้าจะไม่รอคอย คนหัวใจเลื่อนลอยคอยคอยดังคนโง่เขลา ใครเอ้ยใครขอเท่าไรตัวน้องจะเอา เพียงมีโตเก่าๆเงินร้อยเดียวก็เอาไม่เป็นเต่าให้พี่ลอกคอ คอยพี่กลับมาเคียงน้องจึงได้เอียงแก้มคอ มาทิ้งให้เหงาใจ แล้วใครจะเอียงแก้มคอ สิ้นปีถ้าไม่มีพี่มา น้องถ้าจะไม่รอคอย คนหัวใจเลื่อนลอยคอยคอยดังคนโง่เขลา ใครเอ้ยใครขอเท่าไรตัวน้องจะเอา เพียงมีโตเก่าๆเงินร้อยเดียวก็เอาไม่เป็นเต่าให้พี่ลอกคอ คอยพี่กลับมาเคียงน้องจึงได้เอียงแก้มคอ มาทิ้งให้เหงาใจ แล้วใครจะเอียงแก้มคอย
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะคะ แต่ก่อนที่จะเลิก พวกเรายังมีเพลงซึ้งๆ ให้ทุกท่านได้กลับไปนอนหลับฝันดีกันด้วยค่ะ ขอเชิญพบกับบทเพลง ขอบคุณที่เธอให้ใจขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อ่ะ เพลงนั้นไม่มีในคิวไม่ใช่หรอ แล้วใครเป็นคนร้องอ่ะ
ก็เพลงกับวีไงจ๊ะ
ฮะ
วี ปลาช่วยวีแล้วนะเต็มที่ทำให้ปลาผิดหวังล่ะ
ร้องคู่เพลงเหรอ ขอบคุณมากหลักลายของคุณมาก อืมขอบคุณมากนะ ฝากด้วย
บอกเธอได้เลยว่าเคยถอดใจ กับการตามหาใคร ที่ใจต้องการสักคน
อยู่กินกับความอ้างว้างรอยร้างเต็มห้องใจมน กว่าจะมีเหตุผล ให้คนบนฟ้า ชี้ทาง
ให้เราพบวันหากันได้เจอ เส้นทางใจพราบเลอ ถูกเธอแต้มเติมความหวัง
ซ่อมแซมทุกรอยปวดร้าวเติมเราลงในช่องว่าง เป็นอย่างลบความหลัง เติมหวังให้วันต่อไป
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ช่วยคนคู่หนึ่ง หยุดคำว่าไม่มีใคร
ความเหงาตกงานทันใด เมื่อใจมีคนดูแล
ช่วยกัน take care รักเราให้ดี
ฉันจะร้องเพลงคู่กับเธอสักเพลง
คอยที่กลับมาเคียง